เอออันนี้คือพญาแนบ หากินเก่งเก่ง ในรัศมีสองกิโลนี่ แถวนี้นี่ ป่าดับแนวเบิด
อยากทำว่านน้องคุณได้แต่ว่า งานรู้ว่านน้องคุณนะ
เมื่อวานฝนตกแห้งหมดนะ ขี่แง่ข้างโคกเลย โอ้ยน้ำแจ้งมันจะเล่นดีได้ปะ ตะเวน คนละฝากภูเขาตกอุ้มภูนะ เบิ่งผลงานครับ เฮ้ย เต้งแนว ไปเลยนี่ <laughs> โอ้ย ได้พวกบุกมวนหุ่น
อ๋อได้อีเลีย ไป
ปางจะวะ
อ่าปลานั่นแหละไป นะ เอา
มีใส่บ่
กระทุงแล้ว
โอ้เอ้าครับครับครับ